สบายดีพ่อแม่พี่น้องสำหรับมือนี้เ้าจะมานำเสนอความเสียหายที่เกิดจากภพยนนํำถ่วมที่เมืองคุนคำที่เฮาได้รายงานไปในคลิปก่อนนั้นซึ่งจากการรายงานของหองการกสิกรรมและป่าไม้เพิ่นได้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนของเรานในวันที่เก้าเดือนแปดสอมหรือ่สอมือก่อนนี้ เพินได้รายงานว่าเนื้อที่ที่ถือน้ำถ่วมเสียหายแม่นลายกว่า6,000เฮกตาร์ในนั้นเป็นเนื้อที่นาปีถือถ่วมอยู่3 9 0 4เ้ฮกตาร์ซึ่งรายฐานอาจจะ,จะบอท่านหูเนาะหเฮกตาร์นี่เท่ากับ6.2หาไร ซึ่งเนื้อที่ถืกเท่าใดเราก็สามารถคำนวณเอาได้ในนั้นมีเนื้อที่ปลูกมั่นต้นที่ถืกถ่วมอีก1849เฮกตาร์เนื้อที่ปลูกกล้วย289เฮกตาร์เนื้อที่ปลูกพืชพักต่างๆก็ถืกน้ำถ่วมอยู่ประมาณ10เฮกตาร์และซัดสาวาสิ่งที่ถืก เสียหายแม่นประมาณ11,000กว่าโตซึ่งมีควยอยู่1,580โตงั่ว3,000กว่าโตหมู417โตแบ้หา18โตไก่5,874โตเป็ด452โตนอกนี้ยังมีน้องป้าที่ถืกถ่วมอีก284น้อง คนเสียหายเห็นว่าเป็นวงกวง้างและเสียหายอย่างหลวงหลายหลังจากนั้นจะพาบนาฐานมาเบิงสภาพเส้นทางเขตผู้ไห้ที่ถือดินเสาะเจือนลงมาทมระยะทางผ่านเข้าไปแมนประมาณหากิโลเมตรที่ที่บสามารถสัญจรได้ มีรถที่ติดอยู่ในเขตดังกล่าวรวมทั้งเมด1 1ห่สคันในนั้นมีรถขนส่งมีรถกาบะมีรถเกง๋งเส่งทางที่จะเขา่ามาเพื่อปฏิบัติการเก็บกู้ต่างๆแม่นมีความหยุ่งยากกล่นจักนักประเภทรถดจกประเภทรถกวด แม่นเขาไปได้ยากหลายเนื่องจากเส้นทางถึกดินทับถมในกระเจือนเป้เพแต่งสั้นจึงเห็นให้ย,ยากต่อกับการค้นหาผู้สูญหายสำหรับผู้สูญหายปัจจุบันนี่แมน่นเป็นโซเฟอร์รหลดของบริษัทขนส่งสันสตาร์เวียดนามหนึ่งคนที่เพิ่นยังยังค้นหาอยู่แต่ยังบทันยังบทันพบ นี่แมนสภาพโดยรวมเห็นได้ว่าพื้นที่แมนถือดินสอเจือนลงมาจากภูทับถนนทนทางทั้งเจ้าหน้าที่ก็ได้เหตุเวียกถือว่าแบบเปลี่ยนเพียนกันเข่าไปประจำเนาะนี่แมนจุดทีค้นหาผู้สูญหายหันเนาะนี่แมนลดของของเพ่นซั่งเจ้าหน้าที่ค้นหาเริ่มเป็นบริเวณ1กิโลเมตร มนทนคนหาแต่สำหรับเมื่อนี้มันยังยัง,ยงบ่ทันได้พบเขาจะเห็นว่าดินผูยังมีการเจออนลงมาดังภาพวีดีโอที่ท่านเห็นนี่เนาะจึงให้เจ้าหน้าที่ปสปกส ยังพบกับความยงยากหลายในการเก็บกู้หรือว่าการปฏิบัติงานต่างๆต้องในการเข่าออกแต่ละขั้งต้องเหม็นได้อย่างประมาณ3หาสี่รักอย่างเขาอย่างไปอย่างมาเพื่อไปเก็บกู้เพื่อไปเหตุวียงในแต่ละมืออันเอว่าผพบยังพบความยงยากหลาย จากการสูญเสียที่เฮาเห็นหนจากข้อมูลที่เผนรายงานเห็นได้ว่าในปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่มีความหยุ่ยากของพอแม่ประชาชนจังสั้นการได้หับกำลังใจที่ดีจากคนหอบข้างจากสังคมก็จะเห็นให้ข้าเจ้ามีกำลังใจเพื่อต่อสู่เพื่อ ส้างเพื่อเห็ุเผื่อหาต่อต่อไปสำหรับคลิปนี้ตัวสุดๆเพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกฐานที่หับสมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของข้าพเจ้าด้วยขอขอบใจ